บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้อง เย็นสบายทักทายทักทายพี่น้องตอนเช้าเช้าอ่า Good morning ตอนนี้ก็ผู้คนก็เริ่มทยอยออกจากบ้านจากซองแล้วพี่น้อง บางคนก็ขับรถไถไปให้ไปหน้าเนาะนกเอี้ยงอีกาก็เริ่มออกแล้วครับ อ่า อุ่นแล้วครับเก้าโมงสิบโมงพี่น้องเขาจะได้กลับเข้าบ้านครับ อ่า เดี๋ยวจะให้แม่บ้านมาเปลี่ยนครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าเช้าพี่น้อง อ่า อากาศดีครับ เย็นสบายเมื่อคืนนี้ก็มาลมมาไหนน้ำหมอกมีอยู่น้ำหมอกก็มีหน่อยนึงพี่น้อง อ่า เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างชมสวนแตงโมตอนเช้าเช้าครับผม มาเบิ่งพี่น้อง อ่า นี่คือบรรยากาศตอนเช้าครับ ตามท้องไร่ท้องนา อากาศดีแห้งพี่น้อง สดชื่น ครับ <coughs> อันผู้ใดมักบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับผมนี่ ได้บรรยากาศสุดๆเลยพี่น้อง อ่า อากาศดีไม่มีมลพิษไม่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อ่า อากาศสดชื่น เย็นสบาย นี่ครับ นี่ก็คือ อ่าสวนบักแตงโมแล้วนี่ อ่า แตงโมน้ำหมอก น้ำหมอกอีหลีพี่น้องนี่น้ำหมอกหลายแห้งครับ เดี๋ยวให้เบิ้งครับ <laughs> นี่ครับน้ำหมอก อ่า ขาวแล้วครับนี่ น้ำหมอกไหม <coughs> น้ำหมอกน้ำค้างครับ ตอนนี้ต้นบักแตงโมก็เริ่มเลี้ยงแล้วพี่น้องนี่ บางต้นก็เหี่ยวแล้วครับ อ่า ตามสภาพเนาะ นี่คืออายุเป็นพืชอายุสั้นเนาะ พืชอายุสั้นครับผม เขาจะอยู่ได้อย่างมากก็สองเดือนกว่าสามเดือนนี่เขาก็ตายแล้วครับ นี่ครับ บางต้นก็คือตายครับ บางต้นก็เขียวครับ เห็นเห็นไหมครับนี่อ่าบางต้นก็เขียว บางต้นก็ตาย ครับ ตายก็ตายไปครับนี่เห็นบ่อ่าตัวอยู่ก็อยู่ไปครับ คนตายก็ตายไป อ่า มันเป็นวัฏจักรของของอ่า โลกมนุษย์พี่น้อง อ่าไม่ว่าเป็นคนหรือสัตว์เนาะ เกิดแก่เก็บตาย เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ คนสัตว์ หรือต้นไม้ก็อาจจะอายุยืนแน่อ่า แต่ว่าพืชอายุสั้นคือแตงโมหรือผักสวนครัวเนาะที่เขาปลูกกินปลูกใช้ครับ พวกนี้อายุบ่ยืนพี่น้อง ตอนนี้แตงโมก็ยังอยู่ดีอยู่พี่น้องนี่อ่ายังอยู่ดีอยู่ครับ เพียกระสอบยังบ่ได้ลงครับผม นี่ครับ อ่า เพื่อกระสอบยังไม่ได้ลง ยังอยู่ดีมีแห้งอยู่ทุกหน่วยอยู่ครับผม ถือว่าเป็นบุญอยู่ดอก อ่า เป็นบุญเป็นกุศลอยู่เนาะ เฮาเฮ็ดดีมาตลอด <coughs> อ่า บ่เคยลักขโมยของคนอื่นเขาก็บ่มาลักของเฮานะพี่น้องอ่า นี่ครับ แตงโมก็ประมาณนี้ครับผม มีแต่เปียกมันก็มีห้อยหนอนเจาะเนาะครับน้อยนึงเนาะ หนอนเจาะบ่มีหยังครับมันมันแก่แล้ว มันแก่แล้วมันก็โอเคครับผม ข้างล่างนี่ก็มี หนอนคือกันนั่นเห็นบ่ พี่น้องห้อยหนอน อืม ปิดไว้อ่า ปิดไว้ปิดไว้ <laughs> ยังอยู่ดีครับอยู่ดี อ่าหุ่นไล่กาก็ยังอยู่ ยังทำหน้าที่อยู่ครับ ตอนนี้ก็ สองเดือนกว่าเลยพี่น้องอ่าสองเดือนกว่าครับยังไม่สุกครับ ยังไม่สุก สังเกตเบิ่งมือเพิ่นพี่น้องมือมือเพิ่นนี่ยังใกล้แล้วครับมือเพิ่นก็เริ่มเริ่มแล้วครับนี่ นี่มือตัวนี้ครับนี่ มือ <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่ง ต้องเปิดแฟลชนิดนึงครับ นี่ครับมือมือเพิ่นก็ยังบ่เหี่ยวพี่น้องเออ ยังไม่สุกครับ มือยังไม่เหี่ยว นี่ครับ อืม ยังอยู่ดีทุกลูกอยู่พี่น้องอ่า ยังอยู่ดีปลอดภัยทุกลูกครับผม อ่า ไม่ได้บักแตงโมเลยพี่น้องนี่ นั่น <coughs> เครือบ่หลายพี่น้อง เครือ พี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเครือบักแตงโมเนาะ บ่ได้หลายครับแต่ว่ามีแต่หมากบักแตงโมพี่น้อง อ่า มันติดทุกเครือไหมพี่น้องอ่าติดทุกเครือครับเนี่ย มีแต่ลูกบักแตงโมครับ นี่ ผมปิดไว้นี่ลูกแตงโมเลยนี่ ที่ปิดไว้นี่มีแต่ลูกบักแตงโมหมดครับผม ติดลูกทุกเครือ อืมนะครับลูกนี่ก็ถือว่าโอ้เกือบสามโลเลยพี่น้องนี่ อันปลูกลำก้น สวนนั่นนะครับนั่น อ่า คือตัวใดเขาออกก่อน เขาก็ใหญ่พี่น้องอ่าตัวใดออกก่อนก็ใหญ่ครับตัวใดออกลำก้นก็ ลูกกลัวนะนี่อย่างลูกนี่ก็สามโลแล้วครับนี่ มันออกก่อนนะไล่เลี่ยกับสุดกับฟังนั่นล่ะ นี่อย่างลูกนี่ก็ ออกก่อนนี่ก็โอ้ลูกนี่ก็ไม่น้อยเลยครับนี่ ใหญ่เลยพี่น้องนี่ มันไม่น้อยครับ ผมเมื่อวานนี่ผมล่องยางนับเบิง แตงโมเนาะ ล่องยางนับเบิงครับลูกประมาณนี้พี่น้องนี่ลูกประมาณโลกกว่าๆนี่เนาะ โลกกว่าๆนี่ ผมนับได้ประมาณ ประมาณหกร้อยลูกครับพี่น้อง สองงานนี่เด้นี่ <laughs> แบบลูก ลูกสองโลสามโลเนาะ โลหนึ่งนับตั้งแต่ลูกหนึ่งโลขึ้นไป นะลูกซ้ำนี่บ่นับนี่ ลูกประมาณซ้ำไหนซ้ำหนึ่งบ่นับครับอ่าผมนับลูกโลหนึ่งขึ้นไปเนาะ ปรากฏว่าได้ประมาณ หกร้อยลูกพี่น้องอ่า <laughs> คันมันตีเป็นเงิน เนาะ ตีไปทิมทิมลูกละสิบบาทก็หกพันนะพี่น้องฮะ เนาะแต่มันบ่แม่นลูกละสิบบาทแล้วครับเจ้าเบิ้งที่ละนี่ลูกนี่ก็ประมาณ ประมาณสองโลกว่าแล้วครับนี่นี่อ่า ยังลูกซ้ำนี่ก็เขาก็สิขายลูกละยี่สิบบาทพี่น้องอ่า เนาะ ลูกละยี่สิบบาทนะลูกน้อยๆคันลูกน้อยๆเขาก็ลูกละสิบบาทหรือว่า เอ่อ คันยังที่ลูกจังไงสิเขาก็สิคัดเป็นลูกไปว่าขายเป็นลูกอ่า ลูกละยี่สิบสามสิบบางทีครับผม ขายเป็นลูกไหม คันแม่นบ่ใหญ่แห้งเขาก็ร่วมกันเนาะ สามลูกห้าสิบอย่างงี้ครับอ่า สามลูกห้าสิบบาทหรือ อย่างเช่นนี่งี้ลูกที่นี่ก็สามโลแล้วครับนี่อ่า นี่ลูกซ้ำนี่ก็ประมาณโลกว่าครับนี่อ่า โลกว่าครับ เอาทักทาย เอฟ ซี ทำนี่ก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กับสงค์ ชำนาญเอา ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับผม